บาทก่อนเด้อพี่น้องเด้อจะคอยสิทักคอยท่ายเด้อ มาไก่ค่ะมาแต่จังหวัดอุดรธานีนะคะเพิ่นว่ามาผูกเซียวมาผูกเซียวจะได้ละว่าขาดลาดมาลองเพลงกองลูกน้ำเพิ่นนะคะ อันเห็นพ่อใหญ่ผู้แรกเพิ่นมาโอ้ยพองอาบน้ำพองขวดนมนะคะพ่ออยากพาลูกเมื่อบ้านค่ะหอดบ่กล้าขึ้นเวทีนะคะตอนแรกมาหลันคนบ่หลายปานนี้คำมาละจังใดเต็มอาญานะคะฝากไว้นำในเด้อค่ะ อันเดียวว่าเพิ่นมาทำนองพญาอันนี้สิมาทำนองไทยจักหน่อยนะคะอยากเพิ่นฟังบ่รู้เรื่องอันนอนถามแม่อยู่นี่ก่อนเด้อลูกเด้อนะคะแนะนำตัวจะเข้าก่อนค่ะ พระเสด็จสู่ฟากฟ้านภาลัย ร้อยรวมดวงใจไทยทั่วล่าสถิตกลางดวงใจประชาราษฎร์ น้อมลำลึกในพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ข้าพระพุทธเจ้านางสาวกัลยาลอยนอกเรียนท่านคณะกรรมการท่านผู้มีเกียรติทุกท่านดิฉันนางสาวกัลยาลอยนอกผู้เข้าร่วมประกวดการขับร้องเพลงกล่อมลูกอีสาน งานเทศกาลไหมนานาชาติประเพณีผูกเสี่ยวและงานกาชาดจังหวัดขอนแก่นประจำปีพุทธศักราช 2568 ค่ะ พร้อมแล้วล่ะพี่น้องนะคะวังหันเฮ็ดเพิ่นอาบน้ำให้ลูกค่ะโอ้ยหนาวปานใดก็อาบให้ลูกนะคะมื้อนี้สิบ่อาบค่ะเขาก็กินมาแล้วค่ะพี่น้องคือสิบ่อยากดอกตี้นะคะคือสิบ่แอวอยากดอกมื้อนี้นะคะย่างเข้ามาในงานบางหันนะคะผ่านลานค้านะคะลานค้าหลายแห้งค่ะพี่น้องได้ปลาตะเพียนคูหนึ่งนะคะสีมาเอามาให้ลูกหน่อยนะคะถ้าจะข้าวก่อนเด้อลูกหลาอันมัดปลาตะเพียนให้ลูกเบิ่งก่อนค่ะ สะแม่นแล้วมันง่าย20 บาทค่ะพี่น้องของก็ดีนะคะราคาก็ถูกนะคะ อันเอาลูกเขาอูจากนอนก่อนเด้อนะคะบ่อาบหัวมันละน้ำก็ได้นะคะหนาวปานนี้บ่อาบเด้อนะคะบ่อาบดอกตะแม่มันก็ยังบ่อาบนะคะเอาลูกเขาเปจะข้าวก่อนค่ะพี่น้อง นอนเด้อลูกเด้อนะคะ ถ้าจะข้าวหั่นเห็นบ่อันเทิงไทยเทิงลาวกับตกหอดไทยหอดลาวนะคะพี่น้องถ้าแม่จะข้าวก่อนเด้อลูกเด้อนะคะตำหมากจักข้าวค่ะเคี่ยวหมากสะกอนนะคะ ก่อนมวนๆก็อดใจฟังกันเด้อพี่น้องเด้อนะคะอันเวลาก็อย่าฝ่าวจับเด้อค่ะอย่าฝ่าวนับเด้อให้สะก่อนจังค่อยนับเด้อค่ะ5-7 นาทีก็ได้นะคะอันนี้ก็แม่นหลักของยายมากค่ะนะคะจักว่าเปิ้นเขียวจังได้นะคะหมากสมัยก่อนไปเบิ่งน้ำยายนะคะสมัยปัจจุบันนะคะวัยรุ่นแทบจะไม่รู้จักนะคะแต่กี้เพิ่นบ่มีแปรงสีฟันบ่มียาสีฟันค่ะพี่น้องแปรงเกลือนะคะไปถามปู่ย่าตายายนะคะบ่มีค่ะแปรงสีฟันนะคะแปรงเกลือนะคะใช้สมุนไพรนะคะแล้วก็วิธีการรักษาฟันให้สะอาดให้แข็งแรงนะคะเพิ่นบอกว่าให้เคี่ยวหมากนะคะมื้อนี้ก็เลยเอามาให้พี่น้องเบิ่งนะคะได้โคกับสากอันยายเพิ่นว่า เอาไปแล้วอย่าเอาอย่าลืมเด้อว่าสั่นมันแพงว่าสั่นเพิ่นว่านะคะขออนุญาตสีแขวจากบาทก่อนเด้อค่ะพี่น้อง โอ้ยสิยำได้บ่น้อ แดงจึงคืงนะคะ อันได้ผู้มากค่ะพี่น้องได้หมากได้ผู้มากนะคะสีแขวจากบาทก่อนนะคะค่อยสิมีแห้งกอมลูกนะคะ โอ้ยนอ อันยำจัก2 บาทก็สิขออนุญาตค่ายด้วยค่ะพี่น้องสิกอมลูกนะคะ สีแขวจักบาทก่อนค่ะพี่น้อง อันอย่าฝ่าวยากเด้อลูกเด้อสีแขวจักบาทก่อน เบิ่งปลาตะเพียนทาแม่เด้อนะคะ โอ้ยถามมาให้เสียบบ่กับบ่เสียบดอกเด้อพี่น้องเด้อความปูความยาความพอความแม่เพิ่นพาเฮ็ดนะคะต่ำแหลกๆนี่ย้อนหยังบ่มีแขวค่ะพี่น้องนะคะใส่โคกนะคะซอยเป็นตัวช่วยนะคะ เอาบาทที่นี่สีนำแล้วเด้อพี่น้องสียาวแล้วเด้อนะคะลูกหลาเอ้ยนะคะอันความว่าเวียกแม่นี่หลายงัวควายก็เต็มคอกยาสุออกมาแลนยาสุออกมาแอวให้เพิ่นได้ยินยาสุติงคิงให้แม่ยากนอนซะเด้อลูกหลาเอ้ย เออ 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 นอนสลา ลับตาเมสิกม นอนอูแก้วนอนแล้วแม่สิกวย เออ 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 แม่ไปให้ หมกไข่มา แม่ไปนากี่ป่ามาปอน แม่เลี้ยงมอนนอนอูสายไหม ให้เจ้าหลาบไว้ไว้ ดังคำแม่ว่า น้ำอยู่ท่าฟื้นอยู่ในดอน แม่สิไป เจ็บมอนงัวคุ้ยกะข้าคอก มีฟักหลอกเต็มทงหลายอัน สาวบ่ทานจักสิเป็นแม่พี่ แม่จักสิบอกให้หูหอมทางไป ให้เจ้าลาบไว้ไว้อย่าติ่งอย่าแอว นอนเสยเด้อลูกเอ้ย เออ หลับไปโน่นะคะ ยังบ่ทันนอนอยู่พี่น้องนะคะ จะแม่นหลับยากนะคะ เออ ไผบ่นอนแมงซ้อนสิกัดแก้ม ฟ้าบ่เอ็มแมงน้อยสิตอดตา สาวไปให้ละขี้คุ้ยเขาลา สาวไปนาละขี้คุ้ยเขาตู ขาหนึ่งคู่ขาหนึ่งเหยียดโซย ขาหนึ่งน้อยขาหนึ่งกู้เขา แมวพองเป่าในสวนห้องเมา ฟันเสื้อขาวมาคงคอแมว เออ นอนสาลา ลับตาเมสิกอม เจ้า บ่นอนบ่ให้กินกล้วย แม่ไปหวยหาสอนปลาซิว เก็บผักติ้วมาใส่แกงเห็ด ไป ใส่เบ็ดเอาป่าคอใหญ่ เออ เออ อย่าห่วงให้แมวโพงสิจกตา เจ้านอนซาแมวโพงสิจกหำ เจ้านอนคำแมวโพงจกกล เออ นอนสลาก่อนคำของแม่ นอนตื่นแล้วจังคอยกินนม ท่องจนเมื่อยกับบ่หลับคือเก่าล่ะค่ะพี่น้อง ลูกหลาเอ้ยนอนสะเด้อก่อนค่ำของแม่ นอนตื่นแล้วจังคอยดูดสองเต่าแม่เอ้ย ขอบพระคุณค่ะ
ครับสวดสวด